Sway the day away, just like yesterday.
สวัสดีทักทายคุณผู้ชมนะครับ อยู่กับผม QTaymee ฮะ กลับมาคลิปนี้พร้อมกับอีกหนึ่ง smartphone ที่บอกเลยว่าน่าสนใจสุดๆครับ เพราะว่า มีความโดดเด่นในเรื่องของราคานั่นเอง โอ้โห ราคานี่เรียกว่า โดนใจสุดๆนะครับ และไม่น่าเชื่อว่าราคาโดนใจแล้วสเปครวมไปถึงการทำงาน โดยรวมทั้งหมดแล้วมันคุ้มค่าสุดๆครับวันนี้จะมาพูดถึง realme 3 หรือว่า realme 3 นั่นเองนะครับ แอบบอกตั้งแต่ต้นคลิปเลยว่าเจ้าตัวนี้สเปคเริ่มต้นราคาเพียง 4,590 บาท เท่านั้นเอง รีวิวกันเลย จุดนี้ก็ยังคงทำได้ดีกับด้านดีไซน์นั่นเองนะครับสำหรับ realme 3 นั้นนะฮะออกมาดูดีมาก ต้องบอกว่าวัสดุเนี่ยจริงๆเป็นพลาสติก แต่ว่ามองด้วยตาเปล่าแล้วคุณจะรู้สึกว่าเหมือนกระจกนะครับ และสีนี้คือ Radiance Blue ซึ่งก็จะเปลี่ยนไล่สีต่างๆตามมุมมองของแสงด้วย ยกนิ้วให้เลยว่าทำออกมาได้สวยมากเลยครับและเมื่อเงาขนาดนี้นะครับก็ติดลายนิ้วมือง่ายสุดๆครับ ในกล่องก็มีเคสเป็นซิลิโคนใสแบบนิ่มให้มาด้วยนะครับ ก็ถือว่าดี ด้านล่างก็จะมีพอร์ต Micro USB นะครับ รวมถึงที่เสียบหูฟัง 3.5 มิลลิเมตร และก็ลำโพง 1 ตัว ด้านหลังก็มากับที่สแกนนิ้วด้วยนะครับ ซึ่งก็ทำงานได้แม่นยำรวดเร็วอย่างที่เห็นเลยนะครับ ส่วนใครที่รู้สึกว่า ไม่ถนัดอยากจะปลดล็อกด้วยหน้าก็มีออปชันนี้ให้ได้ใช้กันด้วย ซึ่งก็ปลอดภัยน้อยกว่า แต่ก็สามารถปลดล็อกได้เร็วกว่าครับ ความแปลกใหม่ของ realme 3 ก็คือหน้าจอนั้นมากับหน้าจอทรงหยดน้ำนะครับ ซึ่งเพิ่มพื้นที่ในการรับชมหรือใช้งานได้มากขึ้นนั่นเองนะครับ เป็น IPS LCD ขนาด 6.2 นิ้ว เป็น HD Plus 720p ครับ อัตราส่วน 19:9 ซึ่งก็ต้องบอกว่าคมชัดดีนะครับสำหรับ smartphone ราคาระดับนี้นะครับ แล้วก็ชอบจอหยดน้ำมากกว่าจอติ่งอยู่แล้วด้วย เพราะว่าสามารถมองเห็นอะไรต่างๆได้เต็มตามากกว่านั่นเอง สีของหน้าจอ realme 3 นั้นค่อนข้างตรงอยู่แล้วนะครับ แต่เป็นทริคมาฝากครับ ถ้าสังเกตสำหรับคนที่ใช้อยู่จะรู้สึกว่าสีขาวเนี่ยอมฟ้าไปนิดนึงฮะ สามารถมาปรับได้ที่ออปชันในหน้าจอนะครับ ปรับโทนสีไปทางด้านอุ่น หรือว่าปรับไปขวาสุดนั่นเองนะครับ เพียงเท่านี้หน้าจอของ realme 3 คุณก็จะสีตรงขึ้นกว่าเดิม ลำโพงตัวเดียวด้านล่างซ้ายนะครับ ทำงานได้ค่อนข้างโอเคครับ ผมแฮปปี้ดีนะครับ เสียงดังฟังชัดนะครับ ในการดูหนังหรือฟังเพลงก็เรียกว่าครอบคลุม
ก็จะฟัง หากมันช่วยรั้งเธออยู่ สักแค่นาที
ที่ใส่ซิมเป็นแบบ 3 ช่องนะครับ สามารถใส่นาโนซิมได้ 2 ช่องเลยก็คือได้ 2 เบอร์ แล้วก็มีช่องแยกสำหรับ Micro SD card ครับ ที่เพิ่มสูงสุดได้ถึง 256 GB ครับ ซิมเป็นแบบ 4G Dual Standby นะครับ รองรับ VoLTE แล้วก็ Wi-Fi Calling ด้วย realme 3 นั้นเลือกใช้ชิปประมวลผล Helio P60 นะครับ มาพร้อมกับ AI อัจฉริยะด้วย ส่วนความจุก็มี 2 ไซส์นะครับ RAM 3 GB ความจุตัวเครื่องอยู่ที่ 32 GB นะครับ ส่วน RAM 4 เนี่ยความจุอยู่ที่ 64 GB ครับสำหรับเกมเมอร์นะครับ ก็มี Game Space ครับที่ช่วยในการจัดการต่างๆ ในเรื่องของการเล่นเกมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการบล็อกการโทรเข้า บล็อกโฆษณาแบนเนอร์ที่มันเด้งขึ้นมานะครับ นอกจากนั้นแล้วยังปรับ CPU ให้เน้นเรื่องของอะไร ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความแรงเรื่องของการประหยัดพลังงาน หรือว่าจะเลือกตรงกลางก็ได้ แต่ในที่นี้ขออนุญาตเลือกเป็นแรงสุดนะครับ เพื่อ test CPU เจ้า Helio P60 ไปให้ดูด้วยว่าจริงๆแล้วเจ้า CPU ตัวนี้ไม่ใช่ตัวกระจอกง่อยๆนะครับ บอกเลยว่าเล่นเกมอย่าง Asphalt เนี่ยไม่กระตุกเลยนะครับ ลื่นปลื้ดเลยอย่างกับตัวเรือธง และผมปรับ setting ของเกมนี้เป็นแบบ High หรือว่าขั้นสูงแล้วนะครับดูได้เลยว่าไม่มีกระตุกนะครับ ลื่นจริงๆฮะ ถือว่าเป็นการจับคู่ที่น่าพอใจนะครับ กับ CPU Helio P60 กับหน้าจอ HD Plus 720p นะครับ ให้ผลลัพธ์ออกมาได้ smooth สุดๆเลย ยืนยันด้วยคะแนน Geekbench นะครับ Single Core 1,400 นะครับ Multi Core 4,600 ส่วน AnTuTu ก็ 120,000 เลยทีเดียวครับ ชอบอีกอย่างหนึ่งก็คือมากับ Android P นะครับ แล้วก็ ColorOS เวอร์ชันใหม่ นั่นก็คือเวอร์ชัน6 นั่นเอง ซึ่งมีการเปลี่ยนหน้าตานะครับ ให้ใช้งานได้ง่ายขึ้น แล้วก็มีแอป Drawer แล้วด้วย อันนี้ผมชอบมาก ๆ เลย ปุ่ม Navigation ก็สามารถเปลี่ยนได้นะครับ ตามแบบที่คุณชอบ จะเอาปุ่ม Back อยู่ด้านซ้ายหรือด้านขวาก็เลือกได้นะครับ รวมไปถึงสามารถใช้ Gesture ในการ swipe ขึ้นในการควบคุมได้หลากหลายรูปแบบตามที่คุณชอบก็ลองปรับใช้กันดูได้ครับ สามารถเข้าถึงแอปด้วยความรวดเร็วอย่าง Smart Sidebar นะครับในการ swipe ออกมา แล้วก็สามารถ Customize แอปพลิเคชันที่คุณใช้บ่อยๆได้นะครับ จะได้ไม่ต้องเข้าไปในแอป Drawer หรือว่าเกะกะเนื้อที่บนหน้า home ของคุณ ความสามารถพื้นฐานก็มีอยู่นะครับ การใช้ 2 แอปบนหน้าจอเดียวก็ใช้ได้นะครับ หรือแม้แต่ใช้โซเชียลมีเดีย2 Account ก็ทำได้เช่นเดียวกันครับ แบตเตอรี่ขนาด 4,230 มิลลิแอมป์นะครับ เรียกว่าให้มาเยอะจริงๆนะครับ แล้วก็จากการใช้งานเนี่ย ผมบอกเลยว่าสามารถใช้ไปทะลุวันที่ 2 ได้เลย test ดูเนี่ยใช้ประมาณ 12 ชั่วโมงนะครับ วนกลับมา แบตเตอรี่ยังเหลือประมาณ 40 up อยู่เลยนะครับทั้งนั้นทั้งนี้ก็เป็นเพราะ AI Power Master ด้วยนะครับ กับเทคโนโลยีใหม่ Battery Optimization นั่นเองที่ทำให้แบตเนี่ยสามารถใช้งานได้ยาวนาน ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวแบตอึดที่น่าสนใจสำหรับคนที่ชอบแบตเยอะๆ ใช้ได้ทั้งวันนะครับ มีที่ชาร์จให้มาในกล่องด้วยอย่างที่บอกไว้ก็คือเป็น Micro USB เป็นไฟ 10 วัตต์นะครับ ชาร์จแบตเตอรี่จากศูนย์นะครับ เป็นเวลา 30 นาทีได้ประมาณ 23% ครับ realme 3 มากับกล้อง 2 ตัวนะครับ ตัวหลัก 13 ล้านพิกเซล f 1.8 PDAF นะครับ แล้วก็อีก 1 ตัวเป็น 2 ล้านพิกเซลสำหรับวัดระยะนั่นเอง ซึ่งคุณภาพของภาพออกมาดีทีเดียวนะครับ เมื่อเทียบกับราคาของ smartphone ตัวนี้นะฮะ ออกมา detail ดี สีดี contrast ดีนะครับ ซึ่งดู detail จากเจ้าหมีตัวนี้ได้เลย ซูมเข้าไปใกล้ๆ ก็ยังเห็นขนได้อย่างชัดเจนนะครับ ใน part ของ Dynamic Range เองก็ถือว่าทำได้ปานกลาง แล้วก็ HDR Auto ก็ทำงานได้ค่อนข้างดีเลย มากับ Scene Recognition นะครับ ที่ช่วยตรวจจับภาพต่างๆ ว่าเป็นภาพอะไรและปรับภาพให้อัตโนมัติด้วย มีโหมดที่น่าสนใจที่ชื่อว่า Chroma Boost นะครับ ซึ่งจะทำให้ภาพของคุณเนี่ยสีสันสดใสขึ้นรวมไปถึงช่วยในเรื่องของ Dynamic Range ด้วย ทดสอบกันให้ดูเลยนะครับ ภาพนี้ใช้โหมดธรรมดาในการถ่ายนะครับ ส่วนภาพนี้ครับใช้ Chroma Boost ในการถ่ายจะเห็นว่าไฟที่มัน over เมื่อกี้กลายเป็นว่ามี detail ขึ้นมาแล้ว รวมไปถึง Dynamic Range ต่างๆ ดีขึ้นหมดเลย ส่วนภาพนี้ก็จะเห็นชัดในเรื่องของสีครับที่เร่งขึ้นมานะครับในโหมดของ Chroma Boost smartphone ราคาระดับนี้ก็มี Nightscape หรือว่าโหมดที่ใช้ถ่ายรูปตอนกลางคืนนะครับ โดยไม่ต้องใช้ขากล้องมาให้ด้วย ซึ่งคุณต้องถือกล้องนิ่งๆประมาณ 3 วินะครับ เขาก็จะถ่ายภาพเยอะๆเอามารวมกันให้เป็นภาพที่ออกมาดูดีขึ้นครับ จากตัวอย่างนะครับ ภาพแรกเป็นโหมดธรรมดานะครับ ส่วนในภาพที่ 2 นั้นเป็น Nightscape Mode นั่นเองก็จะเห็นได้ว่ารายละเอียดต่างๆนั้นดีขึ้นนะครับ สีสันต่างๆก็ดีขึ้นเหมือนกันนะครับ แล้วก็อดไม่ได้ครับที่จะลองใช้ Chroma Boost ในที่แสงน้อยดู ปรากฏว่าภาพออกมาถือว่าใช้ได้เหมือนกันนะครับ ก็ใช้ทดแทนกับ Nightscape ได้เช่นเดียวกัน แต่ภาพเนี่ยรายละเอียดจะสู้ Nightscape ไม่ได้นะครับ แต่ว่าภาพออกมาโดยรวมแล้วจะดู balance กว่า แต่โดยรวมแล้วนะครับ ผมชอบใช้ Chroma Boost ในการถ่ายภาพตอนกลางคืนมากกว่านะครับ เพราะว่า 1 เลยคือเข้าได้เร็วกว่า แล้วก็ 2 เลยคือไม่ต้องถือถึง 3 วินะครับ แต่ถ้าอยากได้ภาพที่รายละเอียดดีๆ จริงๆ ในที่แสงน้อยก็แนะนำเป็น Nightscape ครับ อัดวิดีโอได้ความละเอียดสูงสุดที่ 1080p 30 fps เท่านั้นนะครับ แล้วก็ไม่มี OIS แล้วก็ไม่มี EIS ด้วย แต่ว่าสามารถอัดเสียงเป็นแบบสเตอริโอนะครับ ก็ถือว่าราคา smartphone ระดับนี้อัดได้ขนาดนี้ก็ถือว่าสุดยอดแล้ว กล้องหน้าเซลฟี่ที่ความละเอียด 13 ล้านพิกเซล f 2.0 แล้วก็มี HDR ด้วยนะครับ เป็นแบบ Fixed Focus นะครับ แล้วก็ต้องบอกว่าภาพออกมานั้นก็เรียกว่าโอเคครับ ใช้ได้เลย มี detail ต่างๆ ค่อนข้างจะเห็นชัดนะครับ โทนผิวต่างๆ ก็ถือว่าโอเค นอกจากนั้นก็ยังมี AI Beauty ด้วยที่ทำให้หน้าคุณใสขึ้น หน้าคุณเรียวขึ้น แล้วก็ตาโตขึ้น หรือจะถ่ายหน้าชัดหลังเบลอด้วย Portrait Mode ก็ทำออกมาได้โอเคครับ
Sway the day away. Play and sleep and play. Sway the day away. Just like yesterday.
realme 3 มากับ 3 สีด้วยกันนะครับ สีที่ผมรีวิวไปก็คือ Radiance Blue นั่นเองค่อนข้างสวยเลยทีเดียวนะครับ ส่วนใครอยากได้เป็น Dynamic Black ก็จะเป็นออกโทนม่วงไล่ไปจนถึงสีดำนะครับ หรือใครอยากได้ดำแบบสนิทเลยก็จะมี Classic Black ให้เลือกกันด้วย และนี่คือความ Amazing นะครับของ realme 3 นั่นเองนะฮะบอกเลยว่าใครที่มีงบไม่เยอะมากแล้วต้องการ smartphone ราคาสุดคุ้มแล้วก็สวยขนาดนี้นะครับ แนะนำเลยกับ realme 3 นั่นเอง นี่ใช้มายังรู้สึกชอบเลยนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำงานอย่างที่เห็น โอ้โห เล่นเกมได้พริ้วเลยนะครับ นอกจากนั้นแล้วในเรื่องของกล้องก็ถือว่าเกินราคาจริงๆนะครับ โอ้โห ไม่น่าเชื่อว่าราคาไม่ถึงหมื่นยังทำได้ขนาดนี้นะครับ อย่างที่บอกไว้ครับ ใครสนใจตัวนี้เริ่มต้นที่ 4,590 บาท แต่เป็นสเปค RAM 3 กิกนะครับ แล้วก็ความจุตัวเครื่อง 32 ขายที่ Lazada เท่านั้น ส่วนใครที่อยากจะได้ราคาเบาๆ แล้วก็สเปคอยู่ที่ 4 กิก แล้วก็ความจุที่ 64 กิกนะครับ เขาก็จำหน่ายอยู่ด้วยที่ True นั่นเอง ก็ไปเปิดเบอร์ True ได้เลยนะครับ จะเริ่มต้นที่ 2,490 บาทเท่านั้นนะฮะ ส่วนใครที่อยากได้ตัวสเปค 4 กิก แล้วก็ RAM 64 กิก แบบไม่ต้องเปิดเบอร์เนี่ย ราคาก็จะอยู่ที่ 5,990 บาทนะครับ เพราะฉะนั้น smartphone ตัวนี้งบ 6,000 อยู่เลยนะครับ ใครที่สนใจก็เรียนเชิญได้เลย ผมรีวิวแล้วผมยังชอบเลยนะครับ ก็รู้สึกว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่ค่อนข้างคุ้มค่าคุ้มราคาจริงกับ realme 3 ครับ เอาละครับ ชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งข้างปุ่ม Subscribe ด้วย จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของคิวนะครับ แล้วก็ใครที่ใช้ตัวนี้แล้วมีความคิดเห็นยังไง หรือว่ายังไงก็ลองแลกเปลี่ยนความคิดเห็นได้ทางด้านล่างคอมเมนต์ของเราเลยนะครับ ส่วนคลิปนี้ขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วพร้อมกับ realme 3 บ๊ายบาย
Day away.